อร่อยง่ายๆ เครื่องแน่นๆ ด้วยเมนูข้าวอบเผือกค่ะ สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเดิมนะคะ วันนี้มาม่าจะมาแจกสูตรและวิธีการทำเมนูข้าวอบเผือกเครื่องแน่นๆ แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ดูหน้าตาเนี่ยน่าทานมากๆเลยค่ะ สูตรที่มาม่ามาแชร์วันนี้รสชาติกลมกล่อมเลยค่ะ เรียกว่าทานเพลินมากๆ ไม่เลี่ยนไม่มันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือข้าวสารค่ะ วันนี้เราใช้เป็นข้าวหอมมะลิล้างทำความสะอาดสะเด็ดน้ำให้เรียบร้อยค่ะ ประมาณ 2 ถ้วยตวง เครื่องแน่นๆของเราก็จะมีประมาณนี้นะคะ 5 อย่างค่ะ ก็จะมีแปะก๊วย หมูสามชั้น หรือจะใช้เป็นเนื้อหมูธรรมดาก็ได้ ตามด้วยเผือกค่ะ หั่นเต๋าชิ้นใหญ่ๆประมาณนี้นะคะ กุนเชียง แล้วก็เห็ดหอมค่ะ เรามาดูในส่วนของเครื่องปรุงค่ะ ที่เราต้องใช้ก็จะมีสามเกลอค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส ซอสหอยนางรม แล้วก็ซีอิ๊วดำหวานค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงในกระทะสักประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะก็พอค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำสามเกลอนะคะ โขลกผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะลงไปผัดให้มีกลิ่นหอมค่ะ หลังจากที่ส่วนผสมเริ่มส่งกลิ่นหอมดีแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่หมู3ชั้นนะคะ ที่หั่นเป็นสไลด์บางๆแบบนี้นะคะ ลงไปผัดค่ะ เราจะผัดให้เนื้อหมูเนี่ยมีความตึงขึ้นนะคะ วันนี้เราใช้หมู3ชั้นอยู่ที่ประมาณ 200-300 กรัมค่ะ ผัดจนกว่าหมูเนี่ยจะเริ่มตึงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราจะมีน้ำมันออกมาเล็กน้อยค่ะ เพื่อนๆก็ไม่จำเป็นต้องเติมน้ำมันนะคะ เราก็จะนำกุนเชียงเนี่ยใส่ลงไปค่ะ วันนี้เราใช้กุนเชียงอยู่ที่ประมาณ 2 ชิ้นค่ะ หั่นเป็นชิ้นบางๆประมาณนี้นะคะ หรือว่าจะหั่นเป็นชิ้นเต๋าเล็กๆก็ได้ค่ะ ผัดส่วนผสมของเราไปเรื่อยๆนะคะ ให้มีความตึงขึ้นค่ะ เราจะค่อยๆทยอยผัดไปทีละอย่างนะคะ จากนั้นนะคะ ส่วนต่อมาเราก็จะใส่เห็ดหอม แล้วก็เผือกเนี่ยลงไปผัดพร้อมกันค่ะ ส่วนของแปะก๊วยเนี่ยเดี๋ยวเราจะใส่ทีหลังนะคะ ส่วนของเผือกนี่เราใช้อยู่ที่ประมาณ 300-400 กรัมนะคะ แล้วก็เห็ดหอมเนี่ยเราก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ 4-5 ดอกค่ะ ขั้นตอนในการผัดเนี่ยเราก็จะใช้เวลานิดนึงนะคะ ผัดเรื่อยๆเนี่ยให้ส่วนผสมของเราเนี่ยส่งกลิ่นหอมค่ะ จากนั้นนะคะอย่างสุดท้ายเราจะมาเติมข้าวสารนะคะ ที่ใช้อยู่ที่ประมาณ 2 ถ้วยตวงที่มากับหม้อหุงข้าวนะคะ แล้วก็ตามด้วยแปะก๊วยอีกประมาณ 100 กรัมค่ะ สูตรนี้นะคะทำออกมาแล้วดูตอนผัดเนี่ยเหมือนข้าวมันน้อยนะคะ แต่จริงๆแล้วเดี๋ยวหุงเสร็จแล้วเนี่ยก็จะพอดีนะคะ กับเครื่องเคียงเนี่ยที่เราใส่ตามลงไปเลยค่ะ ผัดให้ข้าวมีสีขุ่นขึ้นค่ะ จากนั้นเราจะเริ่มปรุงด้วยซีอิ๊วขาวประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยผงปรุงรส 1 ช้อนชา ซอสหอยนางรมค่ะ อีก 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำหวานประมาณ 1 ช้อนโต๊ะเพื่อเพิ่มสีสันแล้วก็ให้มีรสชาติหวานๆกลมกล่อมเล็กน้อยนะคะ เราจะปรุงเท่านี้เองค่ะ จากนั้นเราก็จะผัดผสมนะคะ ให้เครื่องปรุงและส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยเข้ากันดีค่ะ ได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำไปหุงในหม้อหุงข้าวเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาดูน้ำและปริมาณน้ำนะคะ ที่เราต้องใช้นะคะ เราจะใช้ไม่มากนะคะ ใส่น้ำลงไปให้พอท่วมข้าวแค่เล็กน้อยค่ะ ให้ค่อยๆทยอยใส่น้ำลงไปนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ประมาณนี้เราจะได้เห็นความแตกต่างนะคะ เราจะได้เห็นปริมาณของน้ำชัดเจนขึ้นนะคะ ว่ามีระดับประมาณไหนนะคะ นี่สังเกตดูนะคะ เดี๋ยวมาม่าจะเติมอีกเล็กน้อย นี่นะคะ ได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้ค่ะ ความสูงของน้ำเนี่ยไม่เกิน 1 ข้อนิ้วค่ะ เสร็จแล้วนำไปหุงนะคะ ก็จะได้ทั้งหมดประมาณนี้ค่ะ สุกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เรามาดูนะคะ เพื่อนๆดูเครื่องเนี่ยแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ อย่างร้อนๆเลยนะคะ ข้าวนี่ก็จะเม็ดร่วนสวยค่ะ ไม่เละนะคะ หลังจากหุงสุกเสร็จเรียบร้อยก็ให้เพื่อนๆเนี่ยคุ้ยข้าวจากก้นหม้อขึ้นมาด้านบนนะคะ เพราะว่าข้าวของเราเนี่ยจะได้ไม่จับตัวกันด้านล่างกันเป็นก้อนๆแล้วก็แข็งนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานได้เลยค่ะ เป็นอีกเมนูง่ายๆนะคะ ที่ทำแล้วทานเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อค่ะ เข้มอร่อยนัวมากๆ ยังไงนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูค่ะ ถ้าหากถูกใจคลิปนี้มาม่าก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ